สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCASter แนะให้น้องค่ะ ระบบ TCAS นะคะมีทั้งหมดกี่รอบ ในปัจจุบันนะคะ ระบบ TCAS มีการคัดเลือกผ่าน 4 รอบดังนี้ค่ะ รอบที่ 1 นะคะ คือรอบ Portfolio ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา ดนตรี ศิลปะ วิชาการ หรือกิจกรรมที่โดดเด่นด้านอื่นๆนะคะ สามารถยื่นแฟ้มสะสมผลงานที่แสดงถึงความสามารถและผลงานที่เกี่ยวข้องกับคณะและสาขาวิชาที่ต้องการสมัครกับมหาวิทยาลัยโดยตรงในรอบ Portfolio ได้เลยค่ะ โดยในรอบนี้นะคะ น้องๆจะต้องสมัครกับเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยโดยตรง และยืนยันสิทธิ์ในเว็บไซต์ mytcas ค่ะ ซึ่งในรอบ Portfolio นะคะ คะแนนหลักๆที่ใช้ก็จะมาจากส่วนของ Portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการสอบสัมภาษณ์ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ หลายๆ มหาวิทยาลัยหลายๆ โครงการในรอบ Portfolio ยังกำหนดให้ใช้คะแนนสอบวิชาเฉพาะอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนสอบวิชาเฉพาะภาษาอังกฤษ เช่น IELTS นะคะ TOEFL นะคะ หรือว่าถ้าเป็นสายแพทย์ก็อาจจะมี TBAT BMAT ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอาจจะใช้คะแนนสอบวิชา TGAT ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆที่อยากสมัครในรอบ Portfolio โครงการต่างๆ อย่าลืมเช็คเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ของโครงการนั้นๆด้วย จะได้รู้นะคะว่าต้องสอบวิชาอะไรบ้าง หรือใช้คะแนนและผลงานอะไรบ้าง เพื่อเตรียมตัวสอบและเตรียมผลงานให้เหมาะสมกับการยื่นพอร์ตค่ะ รอบที่ 2 นะคะก็คือรอบโควต้าค่ะ รอบนี้นะคะจะเน้นนักเรียนในพื้นที่ที่กำหนดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่กำหนดนะคะโรงเรียนในเครือข่าย หรือว่านักเรียนที่เรียนในกลุ่มสาขาวิชาที่กำหนดค่ะ นอกจากนี้นะคะในรอบโควต้าก็ยังมีโครงการที่รับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในสาขาต่างๆ ด้วยเช่นกันค่ะ โดยรอบนี้นะคะน้องๆจะต้องสมัครกับมหาวิทยาลัยโดยตรง และยืนยันสิทธิ์ในเว็บไซต์ mytcas เช่นกันค่ะ ซึ่งคะแนนสอบที่ใช้ในรอบโควต้านะคะ ก็มีได้ตั้งแต่วิชา TGAT TPAT A-Level ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้คะแนนสอบวิชาเฉพาะอื่นๆนะคะ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะมีการสอบ NETSAT นั่นเองค่ะ และเช่นกันนะคะในรอบโควต้าน้องๆอย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขและคุณสมบัติต่างๆ ที่ทางโครงการกำหนดนะคะ เพื่อที่จะได้รีเช็คไปในตัวว่าตัวเราเองนะคะ มีคุณสมบัติตรงตามที่โครงการกำหนดหรือไม่นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะ รอบที่ 3 Admission ค่ะ รอบนี้นะคะเป็นรอบที่ใช้คะแนนเป็นหลักค่ะ โดยคะแนนที่ใช้นะคะก็จะเป็นคะแนน TGAT TPAT แล้วก็ A-Level ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคะแนนสอบวิชาเฉพาะอื่นๆนำมาใช้ประกอบด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับทางคณะและมหาวิทยาลัยจะกำหนดค่ะ โดยในรอบนี้นะคะน้องๆนะคะจะต้องสมัครคัดเลือกในเว็บไซต์ mytcas นะคะ พร้อมกันทั่วประเทศ และประกาศผลในเว็บไซต์ mytcas พร้อมกันทั่วประเทศเช่นกันค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ สิ่งสำคัญคือน้องๆจะต้องเช็คเงื่อนไขและเกณฑ์คะแนนที่ทางคณะและสาขากำหนดนั่นเองค่ะ ว่าต้องใช้คะแนนวิชาอะไรบ้าง เพื่อที่น้องๆนะคะ จะได้วางแผนการสมัครสอบและเตรียมสอบ เพื่อให้ได้วิชาเหล่านั้นนะคะ ครบถ้วนและมีสิทธิ์สมัครในรอบที่ 3 นั่นเองค่ะ และรอบที่ 4 นะคะคือรอบ Direct Admission นะคะหรือว่ารอบรับตรงนั่นเองค่ะ ในรอบนี้นะคะ มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งจะเปิดรับโดยใช้เกณฑ์แล้วก็วิธีคัดเลือกของแต่ละมหาวิทยาลัยเองค่ะ โดยอาจจะมีทั้งการใช้ portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ การใช้คะแนนสอบค่ะ TGAT TPAT A-Level นอกจากนี้ยังอาจจะใช้คะแนนสอบวิชาเฉพาะอื่นๆ ใช้ผลการทดสอบสมรรถภาพ หรือว่าการทดสอบเฉพาะอื่นๆ หรืออาจจะมีการสอบสัมภาษณ์ด้วยก็ได้ค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะจะเปิดรับก็ต่อเมื่อมีที่นั่งว่างจากรอบ 1-3 เท่านั้นค่ะ ในรอบนี้นะคะก็เช่นกันค่ะ น้องๆสามารถสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องมายืนยันสิทธิ์ในเว็บไซต์ mytcas ค่ะ ซึ่งกระบวนการคัดเลือกในระบบ TCAS ทั้ง 4 รอบนะคะ จะให้สิทธิ์น้องคนละ 1 สิทธิ์ต่อ 1 รอบค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องๆสอบติดในรอบใดรอบหนึ่งแล้ว และยืนยันสิทธิ์ไปแล้วว่าจะเรียน น้องๆจะไม่สามารถสมัคร TCAS รอบต่อไปได้นะคะ เป็นการป้องกันการกักที่ไม่ให้น้องๆสอบติดได้หลายรอบนั่นเองค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สอบติดไปแล้วและยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว แต่อยากเปลี่ยนใจไป TCAS รอบอื่น ยังสามารถกดสละสิทธิ์ได้คนละ 1 ครั้งค่ะ